คุณผู้ชมหลายท่านนะคะที่ทำงานโดยใช้มือหรือว่าใช้นิ้วอย่างหนักนะคะ ติดต่อกันเป็นเวลานานเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการนิ้วเกร็งหรือว่าอาจจะยืดนิ้วออกได้ลำบากนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีอาการแบบนี้นะคะ อย่าชะล่าใจไปนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะเป็นโรคนิ้วล็อกก็ได้ค่ะโรคนี้คืออะไรนะคะ โบหาคำตอบให้วุ้นแล้วที่โรงพยาบาลเวชธานีค่ะ
ได้เลยค่ะวุ้นเส้นเรื่องสุขภาพโบชอบอยู่แล้วค่ะ คุณผู้ชมหลายคนนะคะที่ต้องทำงานโดยใช้ข้อมือแล้วก็นิ้วมืออย่างหนักเป็นเวลานานนะคะ อาจจะมีอาการปวดนิ้วมือ ปวดข้อมือ หรือมีอาการถึงขั้นเหยียดนิ้วออกได้อย่างยากลำบากเลยนะคะ หรือถึงแม้ว่าปวดจนชาขึ้นมาถึงแขนเลยค่ะ เรื่องแบบนี้ไม่ควรนิ่งนอนใจนะคะ วันนี้โบมีนัดกับแพทย์ที่จะมาให้คำปรึกษาทางด้านนี้กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยค่ะ เชิญค่ะ
ช่วง ร้อยแปด สุขภาพ สามสิบเจ็ด องศา
และตอนนี้นะคะโบอยู่กับนายแพทย์ทวีพงษ์จันทรเสโนศัลยแพทย์กระดูกและข้อทางมือโรงพยาบาลเวชธานีนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
เริ่มถามคุณหมอเลยค่ะว่าอาการที่เจ็บข้อมือแล้วก็เจ็บตามข้อเกร็งข้อมืออย่างเงี้ยค่ะเกิดจากอะไรคะ
คือจริงๆกลุ่มอาการนี้เกิดจากหลายสาเหตุ อย่างเช่นถ้าเกิดมีอาการปวดหรือชาเนี่ยนะครับจะมุ่งสาเหตุไปเกิดจากการกดทับของปลายประสาทหรือเส้นประสาท
ค่ะ
โดยเฉพาะนิ้วมือเนี่ยนะครับ อันนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดการอักเสบของปลอกหุ้มเอ็นนะครับ เราเรียกชื่อเฉพาะว่าโรคนิ้วล็อก
ค่ะ และอาการแบบนี้นี่บางคนก็บอกว่าให้หยุดพักไปเฉยๆก็จะหายคุณหมอคิดว่าตรงนี้มีความเห็นยังไงคะ
ส่วนหนึ่งก็ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเอ็นอักเสบเนี่ยนะถ้าเราพักการใช้งานนะครับก็จะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นในช่วงระยะแรกๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าโรคนิ้วล็อกเนี่ยมันมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอายุกับการใช้งาน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันดีคืนดีอาจจะเป็นขึ้นมาใหม่ได้เหมือนกัน
แล้วคือจริงๆแบ่งเป็นกี่ระดับคะโรคนิ้วล็อกแบบเนี้ย
จริงๆนะเราจะแบ่งอาการโรคนิ้วล็อกเนี่ยตามความรุนแรงของโรคนะครับเป็นอยู่สี่ระยะ
ค่ะ
ระยะแรกเนี่ยคนไข้ที่มาหาเราเนี่ยก็จะมีอาการปวดอย่างเดียว นิ้วที่เจอบ่อยนะครับจะเป็นนิ้วโป้งนะครับ นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนาง
อืม
เมื่อมีอาการปวดขึ้นปุ๊บเนี่ยคนไข้จะเริ่มมีอาการติดขัดโดยเฉพาะตื่นนอนตอนเช้าๆนะครับเวลากำมือหรือว่าแบมือเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามีการเกร็งๆของนิ้วมือนะครับเมื่อเข้าสู่ระยะที่สองนะครับ
อืม ค่ะ อืม
นิ้วที่มีการอักเสบเนี่ยนะครับก็จะมีการกำมือแล้วก็พอเหยียดปุ๊บเนี่ยนิ้วอื่นสามารถเหยียดออกได้เต็มที่ แต่นิ้วที่มีอาการเนี่ยก็จะเกิดการล็อกเกิดขึ้น
อ๋อค่ะ
นะครับ พอล็อกเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยคนไข้ก็พยายามออกแรงให้มากขึ้น เขาก็จะเหยียดนิ้วออกได้ปุ๊บอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดเหยียดออกได้เองเนี่ยเราเรียกเป็นระยะที่สอง
ค่ะ
นะครับ ถ้าความรุนแรงมากขึ้นไปอีกนะครับ เป็นระยะที่สามเนี่ยเมื่องอติดแล้วเนี่ยคนไข้ไม่สามารถที่จะเหยียดออกได้เอง ต้องใช้อีกมือหนึ่งเนี่ยมาช่วย
อืม ต้องใช้ช่วย
งัดออกไปนะครับ อันนี้คือระยะที่สาม
อ๋อ
อันนี้อาการมันจะเป็นมากขึ้นละ
ค่ะ
จนเข้าสู่ระยะที่สี่ คือระยะสุดท้ายเนี่ยนะครับ เมื่อคนไข้งอนิ้วอยู่นานๆเนี่ย ไอ้ข้อที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะมีการงอถาวรเลย
อืม
นะครับ พอคนไข้เหยียดนิ้วออกปุ๊บแล้วนะครับ นิ้วอื่นสามารถตรงได้ แต่นิ้วเนี่ยมันจะไม่ตรงละ
ค่ะ
มันอยู่ในท่านั้น
และสาเหตุจากการเกิดนี่มันเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
สาเหตุการเกิดเนี่ยนะครับ ก็เกิดจากการอักเสบของปลอกหุ้มเอ็น ที่เห็นเนี่ย อันนี้คือปลอกหุ้มเอ็นนะครับ ปลอกหุ้มเอ็นเนี่ยเปรียบเสมือนช่องนะฮะ ช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ส่วนเอ็นเนี่ยก็เหมือนกับเป็นด้ายนะครับ ถ้าผมเอาปลอกหุ้มเอ็นอันนี้ออกนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าจะมีเอ็นสีขาวๆอันนี้นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่อยู่ข้างๆเอ็นนะครับ อันนี้คือสีเหลืองคือเส้นประสาท
ค่ะ
สีแดงคือเส้นเลือดนะครับ
ค่ะ
เอ็นอันนี้เนี่ยมันจะมีปลอกหุ้มอยู่นิดนึงนะครับ เมื่อมีการอักเสบของเขาเนี่ยนะครับ ไอ้ปลอกหุ้มเอ็นอันเนี้ยมันจะมีการบวมขึ้นเหมือนกับเป็นเป็นน็อตหรือว่าเป็นเชือกที่มีปมเกิดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
เมื่อมันวิ่งนะเวลาเรางอนิ้วเนี่ยเอ็นมีการมีการวิ่งอยู่ในปลอกหุ้มเอ็น
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันโตขึ้นนะครับ ไอ้ปลอกหุ้มเอ็นเป็นช่องที่มันไม่สามารถขยายได้เนี่ยมันก็มีการตันเกิดขึ้นนะครับ
อ๋อวิ่งไม่ได้
เมื่อพอมีการตันเกิดขึ้นเนี่ยคนไข้ก็จะพยายามฝืนการใช้งาน มันก็จะมีการบวมนะครับ เป็นปมมากขึ้นอีกนะครับ มันเลยเกิดการการล็อกเกิดขึ้นของนิ้วนะครับ
อืม แล้วมีวิธีการรักษายังไงคะ
ถ้าเป็นระยะแรกๆ มีเฉพาะการอักเสบเท่านั้น โดยที่นิ้วยังไม่ล็อกนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะง่ายสุดก็คือการรักษาโดยการกินยาจะช่วยได้นะครับ
ค่ะ
การพักการใช้งานความสำคัญตรงนี้เนี่ยจะพอๆกับการรักษาโดยการกินยาเลย ถ้ารุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ การรักษาจากการกินยาเนี่ยไม่ได้ผลนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการฉีดยาเข้าไปที่ปลอกหุ้มเอ็นนะครับ การฉีดยาเนี่ยจะลดการอักเสบได้ดีกว่าการกินยาเพียงแต่ว่าทั้งสองอย่างเนี่ยก็จะเป็นผลการรักษาในชั่วคราว
อืม
จนเข้าสู่ระยะสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะแบ่งเป็นระยะระยะของโรคก็คือระยะที่สามหรือสี่
ค่ะ
ในกลุ่มนั้นเนี่ยการรักษาควรจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดละ การผ่าตัดเนี่ยจริงๆมีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกคือแบบปิด
ค่ะ
นะครับ แบบที่สองคือแบบเปิดนะ
แตกต่างกันยังไงคะ
แบบปิด แบบแบบปิดก็คือจะเป็น closed system ก็คือใช้เหมือนกับเป็นปลายเข็มหรือมีอุปกรณ์บางอย่างเพื่อจะไปเคลียร์ปลอกนะฮะหุ้มเอ็นให้มันการหลุดออกมา มันมีความเสี่ยงอยู่ระดับหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดคุณรักษาแบบปิดแล้วเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในเด็กหรือในนิ้วบางนิ้วอย่างเช่นนิ้วโป้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีการบาดเจ็บของปลายประสาทได้ ถ้าเกิดทำไม่ดี
อืม
ถ้ามันแบบเปิดก็คือการฉีดยาชาเฉพาะที่แล้วก็ใช้มีดกรีดบริเวณปลอกเนี่ยให้มีการขยายของปลอกมากขึ้น เนื่องจากมันเห็นหมด ซึ่งผมว่าก็น่าจะได้ผลดีกว่า
สำหรับคุณผู้ชมนะคะ อย่าชะล่าใจค่ะ ถ้าเกิดอาการแม้เพียงเล็กน้อยเนี่ยโบแนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นขั้นหนักๆขึ้นมาเลย อาจจะต้องมีการผ่าตัดขึ้นมาด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ วันนี้ขอขอบคุณมากค่ะสำหรับนายแพทย์ทวีพงษ์จันทรเสโนศัลยแพทย์กระดูกและข้อทางมือโรงพยาบาลเวชธานีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลเวชธานี ลาดพร้าว หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โทร ศูนย์สอง เจ็ดสามสี่ ศูนย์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 